สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Mitsubishi Triton ปี 2021 คันนี้ มาติดเป็นฟิล์ม 3M crystalline กับทางร้านนะครับ จะสังเกตได้ว่ารถสะอาดมากๆนะครับลูกค้าเพิ่งรับมาจากศูนย์เลย สะอาดไม่มีฝุ่นเลยนะครับคันนี้ก็เลยไม่ได้ล้างให้จริงๆนะครับแล้วก็บวกกับลูกค้านะครับเป็น piano black เยอะมากๆนะครับ เราก็เลยไม่อยากล้างซ้ำเพื่ออาจจะทำให้เกิดรอยได้นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้านะครับใช้กระจกเป็น tempered glass ซึ่งมันเป็นกระจกตัดแสงลดความร้อนได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เวลาเราติดฟิล์มกับ tempered glass คือเขาจะเพิ่มความเข้ม 5-10% หรือมีการสะท้อนเล็กน้อยนะครับจะสังเกตได้ว่า แม้เราไม่ติดฟิล์มนะครับก็จะมีการสะท้อนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าถ้าติดฟิล์ม 3M crystalline เสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมถ่ายขั้นตอนการติดตั้งเบื้องต้นให้ด้วยนะครับขอบคุณ Mitsubishi Triton ปี 2021 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์ม 3M Crystalline นะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็น C40 นะครับเทียบเท่า 60% นั่นเอง จะสังเกตได้ว่านะครับเวลาเราอยู่บนท้องถนนแล้วนะครับ มองเห็นข้างในได้ยากมากๆนะครับ ก่อนอื่นเราวนดูรอบรถนะครับเราจะไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนบานข้างนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้ก็คือ 80% นะครับ C20 เป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดนะครับของ 3M Crystalline นั่นเองนะครับ โทนสีข้างในนะครับมองออกจะเป็นสีชานะครับ แต่ crystalline นะครับ มีลักษณะพิเศษคือถ้าเขาโดนน้ำนะครับ เม็ดน้ำจะออกสีแดงๆม่วงๆนะครับ อันนี้เป็นวิธีหนึ่งวิธีที่สามารถเช็คได้นะครับ อันนี้จะเป็นบานท้ายของ 3M Crystalline นะครับ รอบคันเป็น 80% บานหน้าเป็น 60% นั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่ามองออกสบายตามากๆครับแล้วก็ ไปดูกันไอ้ที่ผมบอกว่ามองออกสบายตาจะเป็นยังไง นะครับ ผมขึ้นแถว 2 แล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพกว้างนะครับอันนี้คือ 80% ของคริสตัลไลน์นะครับ C20 ได้แบบนี้เลยนะครับได้ความสว่างได้ความชัดนะครับ ส่วนบานหน้านะครับเป็น C40 หรือเทียบเท่า 60% นั่นเองนะครับใบรับประกันของเขาจะเป็นแบบนี้ ผมขออนุญาตหยิบนะครับแต่ขอไม่โชว์ข้างในเนาะพอดีมันเป็นความลับของลูกค้านะครับ หน้าตาก็จะอะไรประมาณนี้นะครับมีทั้งใบรับประกันที่เป็นใบแล้วก็มีใบรับประกันที่เป็น การ์ดอย่างนี้สามารถเคลมได้ทั้งสองใบนะครับ ส่วนความสามารถของ 3M Crystalline มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เทคโนโลยีที่เขาใช้เลยก็คือoptical ตัวนี้เนาะ ก็คือใช้โพลิเมอร์ทับกันถึง200 ชั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัดแสงได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับใครที่มองหา ฟิล์มที่คล้ายๆแว่นกันแดดนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ รวมไปถึงนะครับ มี SPF นะครับถึง 1,000 มากกว่า ฟิล์มกันแดดถึง 50 เท่านะครับ มีสถาบันรับรองนะครับ โดยสกินแคร์นะครับ ส่วนสีของ 3M Crystalline นะครับ ก็จะมี 4 สีเช่นกัน C20 C40 C50 C70 นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีตัวอย่างให้ดูทั้งข้างนอกและข้างในนะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ขอบคุณครับ